อันนี้ดูนะคะ นี่ค่ะ มีกี่ต้นนะคะ กอเดียวเนาะ แตกออกมาอย่างนี้นับเอาเองนะคะ ว่ามีกี่ต้น สวัสดีจ้าผัดไทย พามาเดินเล่นนอกบ้านค่ะ อากาศดีค่ะวันนี้ นับเอาเองนะว่าต้นเนี้ยกอเนี้ยมีกี่ต้นนะ ดูนะ ที่นี่ก็จะเป็นอะไรแปลกแบบเนี้ย ต้นไม้ที่นี่เนาะ ดูนะคะ นี่กอเดียวต้นเดียวนะ แต่เขาจะแตกออกมา ถ้ามองตาเปล่ามันมีอยู่หกต้นเนาะ หกต้นนะคะ กอเดียวเนาะ แตกออกมา ก็หิมะละลายเนาะ น้ำแข็งมันก็ละลายตามเนาะ แล้วก็เขาก็ไหลจากคลองเนาะ จากหมู่บ้านต่างๆมา จากหมู่บ้านต่างๆมาก็ลงที่ทะเลค่ะ อันนี้เราเดินย้อนขึ้นมาจากทะเลนะ เรายังไม่ถึงทะเลนะคะ แค่มาให้ชมเนาะบรรยากาศภายในหมู่บ้านนี้เนาะ คนละฟากถนนที่เราอาศัยเนาะ ก็พามาเดินเที่ยว อากาศดีๆ หาไม่ได้ยาก เอ้ย หาไม่ได้ง่ายเนาะ แดดออกแป๊บเดียวดูแดดก็มีเมฆบังไปแล้ว เราก็รีบออกมาเนาะ ก็พามาเดินเที่ยว 9 ล้านดวงใจขอบคุณนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนเด็กเล็กนะคะ ตรงนี้เราก็ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกต้นไม้อะเฉพาะบริเวณนี้กอเดียวต้นเดียวมีอยู่หลายหลายต้น ก็ดูเขาทำแบบสะพานเด็กๆข้ามเดินไปในป่าตรงนี้นะคะ ที่นี่เขาก็จะทำอะไรแบบนี้เนาะเราก็จะหักหรือเปล่าโอ้แข็งแรงพอใช้ได้อยู่ ก็นี่นะคะดูนะคะ เป็นน้ำที่ไหลมาจากที่ต่างๆเนาะจากหิมะละลายเนาะนี่เขาทำสะพานให้ข้ามเนาะก็ไหลลงทะเลทะเลไปทางนู้นนะ เรายังไม่ถึงทะเลนะคะ ทะเลอยู่ใกล้ๆแค่นี้แต่นี่อยากให้มาชมรอบๆบริเวณนี้เนาะเราไม่ค่อยจะได้มาสักเท่าไหร่ตรงนี้ เป็นหน้าโรงเรียนเด็กเล็ก พามาชมต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันแบบว่า พูดได้คำเดียวว่าแปลกเนาะนี่คืออีกกอหนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่งนะนี่ต้นเดียวนะคะ แตกออกมาอย่างนี้เห็นไหมถ้ามองตาเปล่าตอนนี้มีกี่แตกออกมา อันนี้หกต้นเหมือนกันเนาะและอันนี้ต้นเดียวก็มีสามแฉกเห็นไหมสามต้นเนาะอันนี้มีหกต้นเจ็ดต้น นี่ อันนี้แตกออกมาเป็นเจ็ดต้นกอเดียว แปลกไหมเราก็ว่าแต่มันแปลกอะเนาะ แล้วก็มาดูต้นไม้ต้นนี้นะ สีของเปลือกแล้วก็เปลือกของเขามันแปลก เราก็พูดได้ว่าแปลกแปลกพิสดารเนาะโอ้ถ้ามองชัดได้นะข้างบนนะมันยิ่งแปลกใหญ่เลยเนาะ สีของเขามันจะเป็นแบบเนาะ ใช่ค่ะสะพานของเด็กเล็ก หรือเขาทำให้คนข้ามนี่แหละ นี่ค่ะพอตรงนี้เป็นโรงเรียนเด็กเล็กเนาะ ก็เข้ามาเดินเล่นในป่านี่แหละป่าน้อยๆข้างโรงเรียนน่ะ และอันนี้ก็ มาดูต้นไม้เราก็ พาชมแต่กอไม้นี่แหละ เห็นไหมคะ กอเดียวนะต้นนี้ กอนี้มีอยู่ห้าต้นนะคะ ต้นเดียวเนี่ยแตกออกมาห้าต้นแบบเนี้ย มันเยอะมากประเทศนี้ เฉพาะที่เราอาศัยเนาะ มันไม่ห้าสิมันเป็นเท่าไหร่ล่ะ เป็นเจ็ด แล้วมันตายไปหนึ่งต้นเนาะนี่ เห็นไหม ตรงนี้สามต้นเนาะ แปลกมากกอเดียวต้นเดียวแตกออกมาเจ็ด แล้วนี่ เห็นไหมคะ โอ้ย เป็นอะไรที่แบบ เนาะ ธรรมชาตินี่มันสร้างอะไรจริงๆเลยเนาะตรง ก็พี่ยูก็ฝากพี่ยูดันให้หน่อยเด้อพี่ยูไม่ค่อยดันเท่าไหร่ เห็นไหมคะอันนี้ก็มีอยู่สามกอ สามกอ เอ้ยหนึ่งกอมีอยู่ห้าหกต้นเนาะ อันนั้นก็แตกออกไปสามต้นใหญ่ๆ แปลกไหม เราก็เลยเรียกว่าต้นไม้แปลกเนาะ เวลาเราลงคลิปเราก็ไม่มีคำอื่นจะพูด เราก็บอกว่าเออมันแปลกดี ประมาณนั้น ก็ เดี๋ยวเราเดินกลับสะพานน่ารักน่ารัก4 ล้านดวงใจขอบคุณนะคะ12 นาทีค่ะ ตอนนี้เราไม่ได้ทำไฮไลท์นะคะ เราก็จะทำไฮไลท์ตรงนี้เนาะ เราทำไฮไลท์สะพานดีกว่า